แล้วก็ต้องล้างบอร์ดครับบอร์ดมีคราบฟักอยู่นะครับ นะมีคราบฟักอยู่ ไว้นานๆทำให้ช็อตได้นะครับคราบฟักพวกนี้นะครับคือ เหมือนโดนซ่อมมาแล้วแล้วไม่รู้จักบัดกรีไม่ดีด้วยแล้วก็ล้างไม่ดีโอเคนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องบัดกรีมอเตอร์ออกก่อน แล้วก็ไล่ขาใหม่ล้างไล่ขาใหม่โอเคนะครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพามาซ่อมนี่ครับจอยครับจอยเกม ps4 ครับตัวนี้ ดี FC ขี่มอเตอร์ไซค์มาให้ซ่อมการนี่ครับนี่ฮะ นี่ครับ มันไม่ดีดกลับเหมือนครั้งนี้ให้ดูสังเกตครั้งนี้ฮะครั้งนี้มันจะดีด ครั้งนี้ ไม่ดีดกลับครับเนี่ย นี่ นะค้างนะเดี๋ยวเราจะมาลองแกะซ่อมกัน ps4 รุ่นใหม่ๆนี่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้สายนะครับเป็นบลูทูธนะครับ แต่นี่สามารถเสียบสายโทรศัพท์ เชื่อมต่อคอมได้ไปสายอะแดปเตอร์ ต่อคอมได้ครับตรงนี้เดี๋ยวผมเวลา test ก็คงต้องลองนี่ครับ โอเคเดี๋ยวลองแกะซ่อมเลยครับการแบบนี้ผมก็ยังไม่เคยนั่นนะเพราะถ้าเป็นรุ่นพวก Play 1 Play 2เนี่ยคือที่มีสายเนี่ยส่วนมากจะเสียที่สายแต่อันนี้นี่เสียที่ตัวจอยตัวนี้ครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะมีน็อตอยู่เนี่ยครับ1 2 3 4ตัวนี่ครับ มีอยู่4ตัวนี่นะครับอันนี้จะเป็นปุ่ม reset นี่ แกะน็อตเลยครับตรงนี้มีซ่อนไหมเอ่ย ลองมือกดดู เดี๋ยวลองแกะ4ตัวก่อนถ้าไม่มีก็ต้องลองลอกตัวนี้ดูครับ นะแกะง่ายๆอย่างนี้นะ ครับ มีสายแพรนะครับระวังค่อยๆค่อยยกนะครับมีสายแพร อาจจะดึงขึ้นตรงๆครับ โอเคครับ นี่จะเป็นมอเตอร์นะครับตรงนี้ อันนี้จะเป็นแผงวงจรทั้งหมดตรงนี้ มีปลั๊กอยู่ตรงนี้นะครับแกะปลั๊กได้เลย อันนี้จะเป็นปุ่ม reset เนี่ย นี่น่าจะเป็นแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวผมก็ดูก่อน อ๋อนี่เป็นแบตเตอรี่ครับอันนี้แบตเตอรี่ มันจะเป็นสายแดงขาวคือไฟสายไฟ โอเคเดี๋ยวถอดแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ เนี่ยค่อยๆถอดนะครับ จับตรงอย่าดึงสายครับเดี๋ยวสายขาด จับตรงปลั๊กพลาสติกนะครับ เนี่ยมือประคองไว้หน่อยนึง ค่อยๆโยกขึ้นมาเนี่ย ก็ออกแล้วครับเนี่ย นี่เป็นแบตเตอรี่นะครับ เป็นแบตเตอรี่นะครับอันนี้เป็นแบตเตอรี่นะ มีน็อตอยู่นี่ครับหนึ่งตัว มีสายแพรตรงนี้ด้วยนะครับ สายแพรนี้ออกเลยครับแล้วแผ่นนี้ออกก่อน แล้วก็เอาสายแพรนี้ออก แล้วเวลาใส่กลับเราต้องใส่สายแพรก่อนนะครับเพราะใส่แผ่นนี้แผ่นรองแบตเนี่ย งั้นมันจะใส่ไม่ได้ มีน็อตตรงนี้หนึ่งตัวนะครับประคองแล้วก่อนนะครับประคองไว้ดีๆครับเผื่อมีสปริงเดี๋ยวก็เด้งได้นะครับ ครับนี่ก็ได้ครับแล้วก็ประคองนี่ก่อนนะครับ แกะนี่ออกมาอย่างนี้นะครับ นี่ใส่แพรนะครับ ใช้ครีมจับดีๆนะครับอันนี้เดี๋ยวหัก อันนี้เหมือนเคยซ่อมแล้วครับนี่ฮะมีรอยบัดกรีด้วย เนี่ยมีรอยบัดกรีตรงนี้ด้วยฮะ เหมือนเคยซ่อมมาแล้วครับอันนี้จอยตัวนี้ เดี๋ยวขอแว่นขยายกันนะครับ เดี๋ยวต้องบัดกรีมอเตอร์ออกก่อนนะครับเนี่ยฮะ แล้วก็ต้องล้างบอร์ดครับบอร์ดมีคราบฟักอยู่นะครับ นะฮะมีคราบฟักอยู่ ไว้นานๆทำให้ช็อตได้นะครับคราบฟักพวกนี้นะครับคือ เหมือนโดนซ่อมมาแล้วแล้วไม่รู้จักบัดกรีไม่ดีด้วยแล้วก็ล้างไม่ดีโอเคนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องบัดกรีมอเตอร์ออกก่อน แล้วก็ไล่ขาใหม่ล้างไล่ขาใหม่โอเคนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาบัดกรีเนี่ยมอเตอร์ออกก่อนนะครับ ถ้าใครกลัวจำไม่ได้ก็ถ่ายรูปไปหน่อยนะครับ เนี่ยก็ยกบอร์ด ขึ้นมามันจะมีเป็นจอยติดอยู่ข้างล่างนะครับค่อยยกขึ้นมา เนี่ย ครับเป็นจอยอยู่ โอเคนี่วางไว้ก่อน แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้จะเป็นแถบ กดกับตัวนี้ฮะ พยายามอย่าเอามือไปโดนข้างมากนะครับตัวนี้เป็นแถบคาร์บอนเดี๋ยวคาร์บอนหลุด ถ้าเรามือเราเลอะๆมันๆนะห้ามไปโดนเลยนะครับ อันนี้จะเป็นขั้วลำโพงนะครับ ขั้วลำโพงข้างนี้เหมือนเขาจะล้านะครับตอนนี้ ถูกกดมากไม่ดีดกลับเนี่ยฮะ เนี่ยถูกใส่เหมือนใส่ผิดอ่ะ จริงต้องตั้งอยู่อย่างนี้หรือเปล่าผมยังไม่แน่ใจแล้วลองดูอีกทีหนึ่ง เนี่ยอย่าไปง้างเข้ามากนะครับแต่มันบัดกีได้ครับอันนี้ ตัวนี้ครับตัวนี้ที่มีปัญหานะครับนี่ตัวโยก แต่เวลาขึ้นมาแล้ว ไม่ติดแล้วครับสไลด์นั่นนะเดี๋ยวเราจะเช็ค เลยว่าถ้าโยกอย่างนี้ไฟผ่านไหมมันกดยากไหมแต่ที่เรารู้ตรงนี้นี่ เขาทำมาแล้วแล้วไม่ดีครับบัตรกีไม่ดีครับ เดี๋ยวไล่ใหม่แล้วก็ไล่วัดลายใหม่ว่า อย่างเงี้ย มิเตอร์จับเลยปึ๊บ ไฟผ่านไหมไฟผ่านสะดวกไหมนี่ฮะ แล้วก็ล้างนี่ต้องล้างให้ใหม่บัตรกีไม่ดีครับต้องบัตรกีพวกนี้บัตรกีไม่ดีมีผลครับ แล้วก็มีคราบฟักอยู่ ช็อตได้ครับอยู่นานๆแล้วช็อตได้โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอเช็คอีกทีนะครับ ครับตอนนี้เราก็ ล้างบอร์ดแล้วก็ไล่บัตรกี ใหม่นะครับที่เขาทำมานะครับ ถูกแปลงครับตรงนี้ว่าสวิตช์เนี่ยเราจะต้องประกอบลอง แล้วลองต่อ PC ว่าสวิตช์นี่มันสรุปสวิตช์มันเสียไหมแต่ไล่ขาไปใหม่แล้วครับแล้วก็ เดี๋ยว ตัวเนี้ยที่มันติดเนี่ยคือเหมือนเขายันไม่สุดครับยันไม่สุดเนี่ยทีนี้เราก็ใส่ได้ประมาณเท่านี้ครับแต่เดี๋ยวนี้มันก็ได้ครับเนี่ยมันให้ตัวได้แล้วครับเนี่ย นี่ได้แล้วนะครับ แล้วอย่างตัวเนี้ยมันเป็น เหล็กด้วย เขาใช้เป็นนานแล้วตัวสวิตช์ข้างล่างมันล้า ครับ ถ้าอย่างดีๆเดิมๆเป็นพลาสติกจะดีกว่านะครับ นี่มันเขาไปแปลงมาครับ เลยมันทำให้หนัก โอเคครับเดี๋ยว ลอง test อีกทีนะครับ เดี๋ยวขอเชื่อมมอเตอร์ครับนะฮะแล้วก็ประกอบไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว test ดูอีกทีนะครับ